สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ มี เอฟ ซี นะครับหรือผู้รับชมบางท่านเนี่ยนะครับนะก็เขียนคอมเมนต์นะในคลิปนะเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของมุมมองบูรณาการเนี่ยนะครับนะเกี่ยวกับการมองโลกเนี่ยนะ ก็บอกว่าถ้าเกิดนะเหตุปัจจัยภายนอกเปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่ว่าจิตนะที่ฝึกฝนไว้ดีนะจิตที่สามารถวางความเป็นกลางไว้ได้นะจิตที่ปราศจากคตินะจิตที่มองโลกนะครับด้วยหลักของอนัตตาเนี่ย นะมันก็จะไม่หวั่นไหวนะไปตามเหตุปัจจัยภายนอกที่เปลี่ยนแปลงไป นะเช่นเหตุปัจจัยที่เป็นลบนะเหตุปัจจัยที่ไม่ดีนะเช่นเรานึกถึงสถานการณ์นะข้อมูลข่าวสารนะเช่นสถานการณ์โรคระบาดนะโรค กลายพันธุ์นะอะไรประมาณนี้นะรวมถึงเศรษฐกิจปากท้องนะที่ไม่ดีนะเหตุปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงไป ก็ต้องบอกว่าก็มีส่วนถูกต้องนะครับนะก็เป็นเช่นนั้นนะสำคัญคือที่จิตนะทำไม คำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยถึงสอนเรื่องจิตเนี่ยเป็นสำคัญนะการฝึกฝนอบรมจิตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะผมจึงทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับพูดถึงว่าหากจิตที่ฝึกฝนไว้ดีแล้วนะ จิตที่ฝึกฝนไว้ดีแล้วนะไม่ใช่ว่าเรานึกขึ้นเองนะไม่ใช่ว่าเราคิดของเราไปเองว่าจิตเราฝึกฝนไว้ดีแล้วนะมันต้องมีเกณฑ์มีมาตรฐานในการวัดนะเกณฑ์มาตรฐานในการวัดในพุทธศาสนาเนี่ยนะก็คือผลลัพธ์นะที่ได้จากการฝึกฝนนั่นเองนะครับก็คือเราดูจากนะสภาวะจิตใจเรานะที่ หลังจากที่ฝึกฝนบนเส้นทางสายกลางนะที่เรียกย่อๆว่าทานศีลสมาธิปัญญาเนี่ย นะแล้วมันมีผลอะไรเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าผลทั่วๆไปก็คือความรู้สึกความทุกข์ทุเลาลงนะความทุกข์ก่อตัวได้ยากนะครับเป็นเพราะว่าเรามีความเห็นที่ถูกต้องนะมีสัมมาทิฏฐินั่นเองนะซึ่งมันเกิดจากการฝึกฝน ที่มาดีแล้วนะแต่ถ้าเกิดเราจะเอาเกณฑ์มาตรฐานจริงๆตามแบบแผนในพุทธศาสนานะครับเราต้องอ้างถึงมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนะครับเพราะสิ่งนั้นจะเป็นเครื่องยืนยันอย่างแท้จริงนะว่าจิตที่ฝึกฝนไว้ดีแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าจิตที่ฝึกฝนไว้ดีแล้วเนี่ยนะมันจะสามารถปล่อยวางนะครับสิ่งต่างๆที่จิตไปสัมผัสสัมพันธ์ได้ นะเพราะว่าโลกภายนอกเนี่ยนะมันเกิดจากจิตนี่แหละนะไปรู้ผ่านทางทวารทั้งหกนะรู้ทางตา หูจมูกลิ้นกายและก็ใจนะทางความนึกคิด นะครับมันจิตที่ฝึกฝนไว้ดีแล้วเนี่ยมันก็จะปล่อยวางได้ง่าย นะกลับมาสู่ความเป็นกลางได้ง่ายนะมีปัญญารักษาคุ้มครองอยู่ นะไม่หวั่นไหวนะอะไรไปง่ายด้วยกำลังของสมาธิ นะครับเพราะฉะนั้นจิตที่ฝึกฝนไว้ดีแล้วเนี่ยแม้เหตุปัจจัยภายนอกเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปในทางไม่ดีเปลี่ยนแปลงไปในทางร้ายนะเปลี่ยนแปลงไปใน สิ่งที่มันส่งผลกระทบนะครับไม่ดี แต่จิตที่ฝึกฝนดีแล้วเนี่ยนะมันจะสามารถกลับมาสู่ความเป็นกลางนะปล่อยวางได้ง่ายนะเป็นเพราะว่ามันมองเห็นการเกิดและดับนะของเหตุปัจจัยนะและอีกประการหนึ่งก็คือว่า จิตที่ฝึกฝนอบรมไว้ดีแล้วเนี่ยก็คือเดินอยู่บนเส้นทางที่ปลอดภัย เรียกว่าทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการนะครับซึ่งองค์ประกอบของอริยมรรคมีองค์แปดประการเนี่ยนะครับนะที่เราพูดอย่างเต็มตามวิชาการนะก็คือสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐิแล้วก็สัมมาสังกัปปะ แต่ถ้าเราพูดให้ง่ายนะในภาษานะชาวบ้านทั่วไปเราเรียกว่าทานศีลสมาธิปัญญา มันจิตที่ฝึกฝนอบรมไว้ดีแล้วที่ประกอบด้วยอริยมรรคมีองค์แปดประการนี่แหละครับนะเป็นวิถีทางเดินนะ จิตนั้นก็จะทำเหตุ นะที่เป็นเหตุดี นะเหตุดีนะก็นำไปสู่ผลดีนะเหตุดีก็คือกรรมขาวก็ไปสู่วิบากกรรมขาว นะละเหตุไม่ดีก็คือกรรมดำนะก็ไม่ต้องไปรับผลแห่งวิบากกรรมดำนะแล้วก็ทำกรรมนะที่ไม่ดำไม่ขาวนะเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมก็คือเป็นการย่นย่อภพชาติเพราะว่าการเดินทางในสังสารวัฏเนี่ยมันมีหลุมพรางนะมันมีเพศภัยอันตรายต่างๆนะที่ทำให้ เอ่อเกิดความทุกข์ความทรมานได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกฝนจิตใจไว้ดีแล้วนะบนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการเนี่ย ก็เรียกว่านะครับเราสั่งสมทั้งทานศีลสมาธิปัญญา ทานก็เป็นไปเพื่อละความตนีนะเป็นไปเพื่อสละได้นะก็คือไม่ยึดติดนั่นเองนะศีลก็คือความดีงามซึ่งสามารถคุ้มครองจิต นะให้ไปสู่สุคติได้นะไม่พัดตกไปสู่กำเนิดอบายสี่นะครับสมาธิคือความตั้งมั่นนะไม่หวั่นไหวนะครับเหมือนกับภูเขา เวลาข้างนอกมีการเปลี่ยนแปลงมีลมมีฝนปะทะเข้ามาภูเขาก็ไม่หวั่นไหวนะนี่คือเรื่องของสมาธิ มันเหตุปัจจัยภายนอกของโลกนะครับเหตุการณ์ทางด้านสาธารณสุขเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกภัยพิบัติเนี่ย นะมันจิตที่มีสมาธิก็ตั้งมั่นนะไม่จิตตกนะไม่จิตหดหู่นะไม่เศร้าหมอง นะง่าย และจิตที่ประกอบด้วยปัญญาก็คือจิตที่มีความเฉลียวฉลาดนะรู้ว่ารูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย นะภายนอกร่างกายจิตใจและภายในร่างกายจิตใจเนี่ย นะมันล้วนแต่นะเป็นไปตาม หลักนะเรียกว่าเป็นไปตามกฎอนัตตา คือมันมีความไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปนะมันตั้งอยู่เหมือนเดิมไม่ได้มันไม่มีตัวตนที่แท้จริง มันเกิดจากเหตุปัจจัยประกอบกันขึ้นแล้วหมดไปประกอบกันขึ้นแล้วก็หมดไปมันเป็นพลวัตนะครับของรูปธรรมนามธรรมนะในสังสารวัฏแต่ มันก็เกี่ยวข้องว่าไม่ใช่ว่า มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะแล้วมันไม่มีเหตุไม่มีผล มันมีเหตุผลนั่นก็คือเหตุดีไปสู่ผลดีดังนั้นนะครับเราจึงต้องสร้างเหตุดี นะเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีนั่นเองนะนี่คือความเข้าใจที่ถูกต้อง ซึ่งเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ นะแล้วก็ความคิดที่ถูกต้องเรียกว่าสัมมาสังกัปปะ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นทรัพย์นะที่อยู่ในจิตใจที่สามารถติดตัวเราไปได้นะในการข้ามภพชาติ นะเพราะฉะนั้นในช่องผมเนี่ยบางทีพูดถึงเรื่องโภคทรัพย์นะเรื่องของการบริหารจัดการนะเรื่องของทรัพย์สินทั้งหลายทางโภคทรัพย์ รู้จักหารู้จักเก็บรู้จักใช้ นะครับนะแต่ว่าเราก็ต้องรู้ด้วยว่านะความไม่เที่ยงของร่างกายก็มีอยู่นะถ้ามันมีเหตุปัจจัยภายนอกนะครับมีเรื่องของโรคระบาดนะมีเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือภัยพิบัติจากน้ำมือมนุษย์ นะการต่อสู้ศึกสงครามเนี่ยนะถ้าร่างกายเรานะครับแตกดับไป นะแต่ว่าทรัพย์ที่ไปกับเราเนี่ยก็คืออริยทรัพย์คือบุญกุศลที่ติดไปกับจิตใจนะครับเพราะฉะนั้นจิตนะที่ฝึกฝนไว้ดีแล้วเนี่ยนะแม้เหตุปัจจัยภายนอกเปลี่ยนแปลงแต่จิตใจนะครับก็จะไม่หวั่นไหว ไปจากทางสวรรค์แล้วก็ทางนิพพาน นั้นสิ่งนี้นะครับผมจึงมาชวนคุยกันนะนอกเหนือจากประเด็นทางโลกนะคุยเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลก อันนั้นก็มีความจำเป็นนะในการที่เรามีร่างกายนะที่ยังต้องกินใช้บริโภคนะอยู่ในโลกใบนี้ นะแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมเสบียงนะการเดินทางนั่นคืออริยทรัพย์นะครับบุญกุศล นะบนเส้นทางสายกลางนะอริยมรรคมีองค์แปดประการที่เราเรียกย่อๆว่าทานศีลสมาธิปัญญา นะครับเพราะว่าถ้าเหตุปัจจัยภายนอกเนี่ยนะครับมันแย่ไงก็แล้วแต่ นะแต่เหตุปัจจัยนะภายในนะที่เราทำไว้ดีแล้วสั่งสมไว้ดีแล้วเนี่ย นะ จิตนั้นนะครับนะก็ไม่หวั่นไหวนะไปจากเส้นทางสวรรค์ นะทางแห่งสุคตินะแล้วก็สู่นิพพานนะในที่สุดนะครับเพราะว่าบุญกุศลนี้นะเก็บสั่งสมได้นะในจิตใจซึ่งต่างจากโภคทรัพย์นะครับโภคทรัพย์ถ้ามันหมดไปนะครับมันก็คือหมดไปทิ้งไว้ในโลกนะเพราะมันเป็นสิ่งหยาบนะมันติดไปกับจิตใจไม่ได้นะครับนะจึงมาชวนพูดคุยประเด็นนี้นะครับมาเล่าสู่กันฟังนะให้เกิดสาระประโยชน์ให้เกิดสติปัญญานะให้มีความเฉลียวฉลาดมากขึ้น นะครับในการที่จะรู้จักสั่งสมนะทรัพย์ทั้งโภคทรัพย์และอริยทรัพย์นะครับ ก็ขอทุกท่านฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ เราสามารถเทียบแบบได้นะครับมาตรฐานทั้งหลายในพระไตรปิฎกนะครับจะได้ไม่หลงทางนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับขอให้ธรรมะเจริญในทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าธรรมะสวัสดีครับ